อันนี้มันคืออะไรครับ
อันนี้มันคือแบตเตอรี่
แบตเตอรี่เหรอ
แต่ว่า
แบตเตอรี่หรือว่าลอตเตอรี่
แบตเตอรี่
อ๋อลอตเตอรี่นี่เองนะครับ ซื้อมากี่ใบครับเนี่ย
สองใบนั่นเอง
เหรอ ถูกรางวัลไหม
ถูกรางวัลด้วย
รางวัลที่เท่าไหร่
รางวัลที่เจ็ด
โอ้ย <laughs> ลอตเตอรี่มีรางวัลที่เจ็ดด้วยเหรอวะ
นี่นี่ปัจจิ
เหรอเลขอะไรเลขอะไรเนี่ย
ปัจ
ลองลองอ่านเลขมีเลขอะไรบ้างลอตเตอรี่ที่น้องซื้อมาเนี่ย
เจ็ดศูนย์เจ็ดตัวเดียวโรดา
มั่วซั่วแล้ว โอ้โห แล้วซื้อน้องซื้อมากี่ใบครับ เมื่อกี้ป๊าป๊าถามนะ
สองใบนั่นเอง
เหรอ ถูกรางวัลที่เจ็ดใช่ไหมครับ
ใช่จุดรางวัลที่เจ็ด
แล้ว แล้วไปขึ้นเงินหรือยังลูก
ขึ้นมาแล้ว
น้องไปขึ้นเงินที่ไหนมาครับ ฮะ น้องน้องไปขึ้นเงินที่ไหนมาครับ
ที่ที่บิ๊กซีนั่นแหละ
อ้าวไปขึ้นเงินที่บิ๊กซีได้ด้วยเหรอลอตเตอรี่เนี่ย
ใช่ ใช
เหร่อ อ๋อเขารับขึ้นเงินด้วยเหรอครับ
เขารับขึ้นเงิน
อ๋อ แล้วลอตเตอรี่เนี่ย ถ้าเราได้เงินมาแล้วน้องจะเอาไปทำอะไรครับ
หนูจะเอาไปจ่ายตังค์
ไปจ่ายตังค์ที่ไหน ฮะไป
ที่โรงพยาบาลนั่นแหละ
เอาไปจ่ายโรงพยาบาลทำไมอ่ะ ถ้าเราได้เงินมาทำไมน้องไม่เอาไปซื้อของล่ะ ซื้ออะไรดี ถ้าได้เงินมา
ซื้อ
ซื้ออะไรครับ
ซื้อขวด
ขวดเอาไปทำอะไรครับ
เอาไว้ให้ป๊าป๊ากิน
อ๋อป๊าป๊ากินขวดเฉยๆเนี่ยนะ
ใช่
มันจะดีเหรอลูก
มันจะดี
เหรอ แล้วน้องไม่ซื้อของเล่นเหรอลูก
หนึ่ง
ฮะ
หนึ่งแล้ว
ซื้อของเล่นไหมลอตเตอรี่เนี่ย
สอง
อ้าวสองแล้วเหรอ
สอง
ไหนเอามาโชว์หน่อย โชว์ท่านผู้ชมหน่อย มีเลขอะไรบ้าง ไหนดูซิ ลอตเตอรี่หนูอะ น้อง
นี่นี่นี่
ไหนอ่าไหนไหนขอดูหน่อย อ่ะโชว์ โชว์หน่อยสิ
แผ่นหนึ่ง
โอ้แผ่นหนึ่ง โอ้ยสี่หกหนึ่งสามเก้าสี่ เป็นไง โอ้ ถูกรางวัลที่เจ็ดใช่ไหมครับ
จะถูกรางวัลที่เจ็ด
โอ้โห ถูกรางวัลที่เจ็ดซะด้วยลอตเตอรี่นะ เออ เอ้ยเฮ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 ้ย ลอตเตอรี่เด็กน้อยนะครับ ถูกรางวัลที่เจ็ดนะครับ โอ้ แล้ว แล้วพอได้เงินมาเนี่ยน้องจะเอาไปแบ่งให้ใครบ้างครับ ฮะ
แบ่งให้ป๊าป๊า
ให้ป๊าป๊าเท่าไหร่ครับ
สิบบาท
อ้าว แล้วให้คุณแม่เท่าไหร่ครับ
สองเจ็ด
ให้ ให้คุณแม่กี่บาทครับ
สองเจ็ดไง
สองเจ็ดบาทเนี่ยนะ
ใช่
ยี่สิบเจ็ดบาทใช่ไหม
ใช่ยี่สิบเจ็ดบาท
เหรอแล้วให้ใครอีก
แต่เราก็มีรถเทมาใส่ด้วย
โอ้ เอารถเทไปใส่เงินเหรอ
ใช่เอารถเทมาใส่ยนนี้
โอ้ แล้วให้ใครอีก แล้วแบ่งแบ่งเงินให้ใครอีกลูก แบ่ง
เจมนั่นแหละ
เอาให้พี่เจมส์ด้วยเหรอ
ใช่ไปเจมด้วย
ให้พี่เจมส์กี่บาทครับ ฮะ ให้พี่เจมส์กี่บาทลูก แล้วแล้วพี่เจมส์เขาเอาเงินไปซื้ออะไรลูก
นี่สองแผ่น
เอาสองแผ่นเหรอ
ให้พี่เจม
เอาเหรอแล้วแล้วให้พี่เจมส์เอาไปซื้ออะไรครับ
เอาไปซื้อขวด
เอาซื้อขวดอีก <laughs> ไอ้ขวดขวดมาจากไหนซื้อขวดมาทำอะไรเนี่ยฮะ
<laughs> ขวดเอาไปทำให้
หมายถึงเครื่องดื่มใช่ไหม
เครื่องดื่มเอาไว้ปั่น
อ๋อหมายหมายถึงว่าซื้อเครื่องดื่มมากินใช่ไหมครับ
ใช่
อ๋อแล้วแบ่งใครอีกครับนอกจากพี่เจมส์แล้วแบ่งใครอีกลูก
นี่ แล้วก็แบ่งแม่
เอาแม่แบ่งไปแล้วป๊าป๊าแบ่งแล้วไงลูกแล้วแบ่งใครอีกครับมีให้ใครอีกไหม
มี
ให้คุณตาให้คุณยายไหม
ให้
เหรอให้คุณปู่ไหมลูก
ให้คุณปู่ค่ะ
ให้คุณย่าด้วยไหม
ให้คุณย่าด้วย
โอ้โห
หนึ่งแผ่น
ตกลงเราถูกลอตเตอรี่รางวัลที่เท่าไหร่นะ
สิบเจ็ดนั่นเอง
เอารางวัลที่สิบเจ็ดแล้วเหรอ
นี่สอง
เหรออ่ะโอเคเอา bye bye ท่านผู้ชมหน่อยลูก น้องครับแค่นี้แหละ bye bye ท่านผู้ชมก่อน
บ๊ายบาย
แล้วเจอกันใหม่นะ
เราเจอกันใหม่นะ
กุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง กุ้งกิ้งไหม
ไม่ตั้ง
เอาไม่ต้องเหรอโอเค
สิบเจ็ดนั่นแหละ
เออสิบเจ็ดนั่นแหละเออ